สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสพารวย channel ครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่ ต้นตะเคียนหินหรือต้น
ปู่คำสิง
อ่าพุ่มปูคำสิงนะครับหรือพุ่มปูคำสิงและปู่ดำตะวันออกครับ
เออเครื่องเครื่องปูดำอยู่แต่เป็นดอก แต่มันดอก
มื้อนี้ พ่อจ่ำเพิ่นก็มาทำพิธีขอโชคขอลาภและก็ เป็นบุญบั้งไฟปูน้ำมาสั่นครับเพราะว่าแต่ละปีนี่ก่อนที่ ลงไห้ลงหน้าเพิ่นสิมีพิธีครับทำ พิธีขอโชคขอลาภครับมื้อนี้สิเป็นจังได ก็ตามแอดมาครับพี่น้องครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ งวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้อยู่เนาะครับถ้าแอดอยู่นี่โอ้ยพี่น้องจะมันสิรวยกัน เข้าเต็มเต็มว่าสั่นพ่อจ่ำแล้วว่า
บ่ท่านใดดิเนาะ
ครับ
มานี่ได้บ้านนี้
เชิญนางสัตว์
มาได้กี่รุ่น
ให้นั่งค่ะนั่งค่ะ
นี่แหละครับ
ผมดีให้ไหมเด้อพ่อจ่ำก็ได้เพิ่นว่าหันเด้น่ะ
มือนี่โอ้ทำพ่อจ่ำเฮ็ด
บุญบั้งไฟ
เออท่าน
ให้อย่างดีเลย
ท่านนั่นที่ได้มาเฮ็ดศาลให้เพราะว่านั่นจะนี่ขันช่วงมันเพราะว่ามาปราบที่ให้ขันช่วงมันที่ได้มาเฮ็ดศาลนิดหน่อยให้
ครับ
ปราบออกแปลนไม้ลาย
เออ
ก็บ่ได้ให้แล้ว
โอ้ย โมโซก็บ่ให้แล้ว
ว่าซั่น
ตอนนั้น ปูผาแดงมาขออยู่นี่ก็โอ้ ได้ตรงๆนี่เนาะได้สามตัว
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับเมื่อนี้มาครับ พ่อจ่ำเพิ่นมาพาทำพิธีแล้วครับเดี๋ยวกำลังสิเริ่มพิธีเนาะครับพี่น้องเตรียมสมุดปากกาไว้นำเด้อครับ
ก็ ก็มาหน้าเนาะกับนุ่งจังซี่เนาะบ่เป็นหยังเนาะ
ครับครับบ่เป็นหยังพ่อจ่ำเตรียมสมุดปากกาไว้พร้อมครับเริ่มทำพิธีแล้วครับ
เอาว่าทำพิธีเพิ่นเนาะ ทำพิธีเพิ่นค่อยค่อยเอาเนาะ
เอาสองคนนั้นมา
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆังอิเมหิสกการิหิยะทาละหังอโลปิเตหิยปิปูสยามะสาธุโนพันติภะคะวาสุจิรปรินิพุโตปีปัจจิมาสนาตานุกัมปมานาสาอิเมสกาลีทุกขตปนกลปุติปฏิคันนาตุธัมมกังทิครตังนิตายาสุขายะอาละหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธกลวตาธัมมกลวตาสังฆกลวตาสิกขากลวตาปามะมะกลวตาคูปสาจากลวนัง อาหังวันทามิ กายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมอโหติกรรมกรรมทั้งหลายฝูงนี้ฝูงขาทั้งหลายได้รับหนาก็ดีรับหลังก็ดีลูกก็ดีบ่ลูกก็ดีขอกราบข้าละวะ แก่พระพุทธรูปเจ้าและปู่ตาและพระบาทพระธาตุเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์ขออย่าได้ผูกพยาบาทขาดกรรมเวร แก่แห่งฝูงขาทั้งหลายจัตโลนมาทำทั้งหลายสีดวงคืออายุวันนะสุขะโลคาภาวะตนหาปฏิภาวะตนหกจงเสด็จเข้ามาคำคงวงขาแห่งฝูงขาทั้งหลายอัตปะภาวะตนเจ็ดจงเสด็จเข้ามาคำคง วงขาแห่งฝูงขาทั้งหลายจัตโลนมาทำทั้งหลายสีดวงคืออายุวันนะสุขะโลคาภาวะตนหาปฏิภาวะตนหกทุกปีทุกเดือนทุกมือทุกวันทุกนาฬิกานิพพานาปัจจโยโหตุ <coughs> ผู้มัสมิงทิสาปะเขสันติติวามายิติกาเตปิยมิอนุรักขันตุอโลเกเยนะสุเขนะจตุปปยันตนาสัมปันนังสาลีนังโภชนังสกังวลังปริพุนสันตุเทวตาสยมังคลานุภาเวนะสัพพสถีภวันตุเมเจ้าทีเจ้าภูมิอยู่แล้วหรือยังสกจังอนุตตโรสัมมาทิยามิ <coughs> สาธุสาธุสาธุองค์แม่ธรณีเจ้าผู้ผมยากหลักตนน้องแม่สถิตแห่งอ่องในพื้นมนุษย์สาเมื่อนี้ตัวผู้ขาเขาบอกกล่าวอัญเชิญบัวหลวงเกินพ่อเม็ดสิเฮ็ดน้ำข้องเข้าลูกเจ้าเขาขันหาขอขามาคุณแม่ผู้คำนุนทรงหวังดำรงบนเหนียใสส่วนเพิงเด่นความจำเป็นคือลูกเตาละหลานมาเมื่อนี้คืออ่าอยากมาขอโศกขอลาบน้ำปูน้ำยาน้ำแม่ธรณีผู้อย่างน้ำไม่กินผู้คำเด่นอยู่ผู้มีหัวเกี่ยวตาทิพย์เด้อ <coughs> สาธุสาธุสาธุปริตวานาเมตังสเมตตาปทันตาวิกิตจิตตาปริตังวนันตุสกิกาเมจลูเปกิริสิกลตเตจันตลิเกวิมานีทีปิรัตเตจะข้าเมตลุวนาคานิเคหวัตุมิเกเตพรหมาจยันตุเทวาสลาสลาวิสมียคะกันทปนาคาจิตันตาสันติเกยังมุนิลวจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลอะยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลยัมมทันตาสาธุสาธุสาธุกาสกะปะเจ้าขอใบดวงแก้วดวงดีดวงปิติดวงพิเศษน้ำคุณครูบาอาจารย์ น้ำวงสมเด็จพระสัมมาพระสัพพัญญูพระโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้าความข้าพเจ้าขอไหว้พระญาอินทร์พระญาพรหม ทุกตนทุกองค์คุณพระพุทธเจ้ามีห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้ามีสามสิบแปดคุณสังฆเจ้ามีสิบสี่คุณบิดายี่สิบเอ็ดคุณมารดามีสิบสองคุณพระพุทธมีแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ท้าวกูใหญ่นางกุลีท้าวอุสู้นางอุจีท้าวบุญสงนางพระโลงท้าวกวงพระลีนางหน่อยธรณีผู้ยังน้ำไม่กินผู้คำดินในยูเทพบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชในอากาศตัวติสาฝูงหมู่เทวดาเจ้าทั้งหลายมีฟุ้มเทวดาเป็นเขาเมื่อนี้ลูกหลานขวากราบอาราธนานิมนต์ลงมาลูกขาเทวดาทั้งหลายทั้งแปดทิศทิศบุรพาทิศอาคเนทิศทักษิณทิศหรดีทิศปัจฉิมทิศพายัพทิศอุดรทิศอีสานพร้อมปู่ตาผู้รักสมรักษาในบ้านในเมืองของเฮา คือเมื่อนี้ก็เป็นมือวันศีลวันพระใหญ่เด้อ อ่าที่มาบอกลูกเต่าเราหลานก็ให้มันแม่นคันบอกว่าแม่นมันก็อายคนบอกเลขบอกเบอร์คันบอกว่าแม่นก็อย่ามาบอกกัน ที่บอกมาแล้วก็สิได้บอกให้อ่าพวกพี่พวกน้องเฮา อ่ามื้อนี้ก็มีนางรำมา มาโดยบังเอิญมาบ่ได้คาดหมาย คณะน้อยๆมาเมื่อนี้เด้อมาล่ำให้ปู่เออคันมีโชคมีลาภมีหมานก็สิได้มาเฮ็ดตั้งศาลให้อยู่นี่ล่ะ เอาบาดนี้เฮาอั่นล่ำจะกันบอกค่อยสิเอาเรียกคือจังได
ก็แล้วแต่พ่อจ่ำแล้วครับเอาล่ำซะก่อนก็ได้
ฮะ ฮะเอาล่ำจะกันเนาะค่อยเอาเนาะเอาล่ำสบายเพิ่นจะกัน
ครับ เอาพี่น้องครับ ถ้าเบิ้งนั่งล่ำล่ำกันเด้อครับมีแต่นั่งล่ำรุ่นอาวุโสครับ
เออ
สวสวค่ะ
อืม
มีแต่สวสวว่าสั่นครับแม่นี่ก็มาครับเมื่อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ
เอาเปิดเปิดให้เพิ่น เปิดเพิ่น
เลขอยู่น้ำปูเอาโลด
ครับ
นี่ก็มาเรียกอยู่น้ำปู เพิ่นมาเมื่อเช้าว่าซั่น
มีแต่นั่งร่ำรุ่นสวว่าสั่นเพิ่นว่าเอากะล่ำสักน้อยหนึ่งเนาะครับ ให้ปูปูเพิ่นอยากเบิ่งนั่งร่ำอยาก
ล่ำล่ำจังน้อยกัน
ปูเพิ่นมักมวนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ ครับคุณแมวสาธุสาธุเด้อครับขอบคุณครับที่เขามาให้กำลังใจครับ เดี๋ยวหลังจาก ร่ำถวายแล้วก็สิมีแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ปู่เพิ่นไห้มาแล้วพ่อจ่ำเราว่าปู่เพิ่นไห้มาแล้วครับ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาทายถ้ำแต่งวดที่ผ่านมาเขา เขาเต็มเต็มว่าสั่นพ่อจ่ำเราว่า ก็เสียดายอยู่ครับ
เอาเป็นแล้วเนาะ
เอามวนน้ำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมามวนน้ำกันเด้อครับ ฟ้อนเด้อผู้ใดอยากถือเลขฟ้อนเด้อ
พานวดกันเงินเต็มอยู่ เงี้ยรถมานี่ล่ะ นวด เนี่ยของอาจารย์ต้องใส่ไปนวด ท่านอาจารย์ เราไปหานวด นวดอยู่เงี้ยรถมานี่ล่ะ บ่ไปนวดอยู่เพื่อนโทรให้ไปนวดอยู่เงี้ยรถมานี่
เดี๋ยวตอนนี้ก็เพิ่นกำลังล่ำถวายครับอีกสักพักหนึ่งเด้อพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาไว้รอดครับ
เจ๊ก็กำลังสินวด
เมื่อนี้มีที่เด็ดแน่นอนครับ
เจ๊ก็กำลังสินวด ไป
<laughs>
ก็ได้ก็ได้ ก็ได้
ครับโอ้ยดีใจครับพี่น้องมาให้กำลังแรงใจครับขณะนี้หนึ่งร้อยยี่สิบท่านโอ้ยี่สิบสี่ท่าน ขอบคุณหลายๆเด้อครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
ว่าเอาก็ได้
ครับกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ก็เป็นบรรยากาศเก่าๆที่แอดบ่ได้มาโดนแล้วครับหม่องนี้ครับภูมิปู่ดำตะวันออกหรือภูมิปู่คำสิงครับ
เอาเป็นน้ำแล้วได้บัดนี้น้ำ
ครับสำบายดีครับคุณคุณจูเอ่อคุณวัน คุณตวนหนองเต็งครับโอ้พี่น้องต่างประเทศบ่ครับซื้อ สำบายดีครับพี่น้องคือสิแม่นอยู่ทางลาวประเทศลาวพุ่นเนาะครับ ครับขณะนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองท่านขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ หลังจากล่ำถวายเสร็จก็สิมีแนวทางจาก พ่อจ่ำครับ พ่อจ่ำบ้านหนองบัวบานนี่แหละครับ เอามาม่วนนำกันเด้อครับพี่น้องมาม่วนนำกันครับ แดดก็ฮ้อนฮ้อนครับเมื่อนี้ สัญญาณภาพเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาได้เด้อครับสัญญาณภาพเป็นยังไงครับชัดเจนบ่ครับถ้าว่าชัดเจนก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ มันรู้สึกสิเป็นเงาหน่อยหนึ่งว่าตัวเด้อหน่อยๆ มีแต่นั่งล่ำรุ่นสวครับพี่น้องครับ คือว่าพิธีเกิดขึ้นโดยบ่ได้นัดหมายครับพ่อจ่ำเพิ่นกับพี่น้องลงมาหาเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีแนวทาง แล้วก็ ปู่ก็มาบอกพ่อจ่ำแล้วว่าสั่นแล้วว่า เดี๋ยวก็สิได้บอกพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาพ่อจ่ำแล้วกับปู่มาบอกเล่าถูกทั้งล่างทั้งบนเนาะสั่นครับแต่ว่าหัน หรือจังไดเนี่ยแหละครับแต่ว่าแอดก็ยังบ่ทันได้คุยกับพ่อจ่ำเป็นนั่นครับ ครับโอ้ยตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ท่านโอ้สองร้อยท่านขอบคุณครับ ครับดีใจครับพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้ครับ วันนี้มีทีเด็ดแน่นอนครับที่ หน้าพ่อจ่ำนี่
โอ้ยปูมาแล้วย่ามาแล้ว
อ้าวอ้าวปูสีมาแล้วเด้อครับอ้าวเดี๋ยวไปทางนี้ครับไปเบิ้งปูยามาแล้วสูบยาแล้วครับ เดี๋ยวโทษเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ เพิ่นมาผ่านล่างแม่นี่เด้อครับสูบยาแล้วครับ ปูมาแล้วครับเพิ่น พ่อจ่ำบอกให้มาหาแม่นี่ว่าสั่นมาผ่านล่างแม่นี่แหละครับปูมาแล้วสูบยาแล้วครับ ขณะนี้สูบยาไปหนึ่งมวนแล้วครับสูบบุหรี่แล้วครับไปหนึ่งมวนแล้วครับ อ้าว ผู้ใดอันมาต่อยาให้ผู้เนี้ย เอาจากม้วนเนาะผู้เสี่ยวจากม้วนเนาะเอาไม่ไหวเอาต่อเอาต่อให้เพิ่นนะ
โอ้ติดอยู่ตัวป้า ปูสูบติดอยู่
แซ่บบ่เนาะผู้เนาะ ถามเพิ่นเนี่ยไม่ไหวเอานั่นน่ะ ปูม้วนแล้วครับปูม้วนแล้ว
ดีใจแล้ว
ผู้ดีใจแล้วครับ
เอ้ยเอาเอาจักพาเนาะมือนี่
ตอนนี้ปู่เพิ่นสิมาผ่านล่างแม่นี่ครับเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นไปลงไปผ่านพ่อจ่ำพ่อจ่ำบอกว่าไปหาแม่นี่เด้อไปหาเลขาว่าสั่นครับ อันนี้ปู่เลยมาผ่านล่างแม่นี่ครับ ปู่ตาเด้อครับปู่ตาครับ โอ้ปู่ได้สูบยาปู่ม่วนแล้วบาดนี่เอา นั่นนะครับเบิ่งดูครับ โอ้ยคือสิม่วนแท้น้อปู่เนาะ เอ้าเอ้าเอ้า
เออเออ
เอาปูมวนยังคักเหรอครับบ้านนี่
ปูมักมัน
ตัดปูมวนหนึ่งสิจังได้กับปังปังแน่นอนครับ
อ่าคันแม่นอีหลีไก่เออ
อ้าวสังเกตมือปูเด้อครับ ปูเฮ็ดจังไหนเนาะโอ้ ปูบอกว่าแนวทางอยู่น้ำพ่อจ่ำว่าสั่นปูบอกว่าแอดแปลให้เพราะว่าเพิ่นสี่มือไปยังสั่น
ที่ไปแล้วที่
เพิ่นสี่ไปแล้วว่าแนวทางอยู่ที่พ่อจ่ำว่าสั่น
ที่ใส่แต่มา เออได้เพื่อนน่ะจ้ะ
อ๋อกับพัก
ก็อย่าให้ปูอีกแน่แม่ก้อย เออเออ
เออเอาอีกอยู่
ปูอีกว่าปู
ยาพอดีปันใดมีผู้ยายามาอยู่บ่ ยา
มียาสูบบ่มียาสูบบ่ให้ปูนะ
ให้เราจะกวางนะ
เอ้ยนั่นโอ้ยนั่นนั่นเอาเอาเอา
เพื่อนป้อม
จุดให้พ่อมจุดให้พ่อม จุดจุด
เดี๋ยวผมจะจุด
เหยียบ
เอาข่อยว่าได้ตบตาเจ้าขึ้นมาตำข่อย
สองแปดสาม ฮะ สองแปดสาม
ยาเย็นเนี่ยบัดเนี่ยยาเย็น
ยาเย็น
เย็นคอซะนั่น
ยังจีกับสูบจังซี่ละเอามากยาเย็นนะ เรียก เอาจังไหนเนาะบัดนี้ เลขเลขแกบังเลข
โอ้ไว้หันละไว้หันละ
สองแปดสาม
โอ้เลขทูปเพิ่นจุดจุดขอได้สองแปดสามครับเลขทูป
อย่าลืมเด้อ
สองแปดสามงามงามครับทูป
แรงเด้อมาหน่อย
ทูปเพิ่นขอมือนี่พี่น้องอย่าลืมเอาไปล่องห้าน้อยมึงเด้อครับเลขทูปสองแปดสาม
ยังเป็นตะลิตูนมาหน้าร้านและหนีสามสองสาม
เลขตัวไหนครับ สองแปดสาม ต้นเลขทูป
แล้วแต่สิจับได้เอามันบ่
บ่เลขทูปเพิ่นเนี่ยเพิ่นจุดอยู่ไหมเออ
เลขทูปเป็นบ่ เห็นแล้ว
เลขทูปได้สองแปดสามเด้อพี่น้องสองแปดสามครับ เอายาพอไหมนี่ โอ้ยหันปูเอายาน้ำปูเนี่ย <laughs> ไม่ก้อย ไม่ไหวไม่ไหว
น้ำไม่กินน้ำไม่กิน กินนะไม่กินปุ๊อ่ะ เอายังไงเนาะบัดนี้ น้ำมะพร้าวอ่ะปุ๊
ปูว่าแม่นติ
บ่ดูดรอด
หายกรถปูได้ปูเอ้ยยกรถน้ำมะพร้าวก็ได้
ปูให้ย่าปู
ปูปู
ปูบ่ ว่าบ่เหนียวแห้งว่าบ่โดนนะเนาะบ่ได้มานี่
ปู่ตาแล้วมานี่ปูคำสิงนี่แหละ
โอ้ยปูปูอยากกินน้ำมะพร้าว
ปูปูหิวน้ำเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้กินโดนนั้นซั่นล่ะบ่บอกเนาะ
แล้วปูมากน้ำมะพร้าวอีก ไม่ได้กินโดนแล้วโดนแล้วด้วยเนาะ
เออโดนแล้วบ่ได้มานี่
โดนแล้วตั้งแต่ใส่ตั้งแต่เฮาดักอันนั่นอันนั้นที่ปุ้ย เอาเอาปูเอาชื่นเอา
มองนี่เป็นพุ่มปูคำสิงแล้วก็ปูดำตะวันออกครับพี่น้องอยู่หน้าพ่อจ่ำครับ อยู่พุ่มมองนี่เพิ่นเคยให้ตรงๆคือเจ็ด หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามตัวตรงครับในสมัยหนึ่งครับ
อีกว่าปูอีกว่า
เมื่อนี้ก็มีตัวเลขแนวทางจากพ่อจ่ำครับแล้วก็มีตัวเลขจุดธูปครับ จุดธูปเมื่อนี้ได้ สองแปดสามครับเลขธูปครับ
สองแปดสาม ปูไปแล้วน้ำบ่ ได้กินน้ำมะพร้าว
อยู่ดอนแล้วเกี่ยวกับหมากยามาก
อ่า
ปูได้ปูแล้ว
อันนี้เลขธูปครับพี่น้องครับ แอดบ่ได้ตัดให้เด้อพี่น้องไปตัดเอาครับสองแปดสามครับ สองแปดสามเลขธูปอันนี้บ่ท่านได้เกี่ยวกับพ่อจ่ำเดี๋ยวพ่อจ่ำเพิ่นมีแนวทางให้พี่น้องอีกครับ อันนี้เบื้องต้นครับ เขียนไว้น้ำครับพี่น้องครับ บางที่เลขธูปก็เป็นเลขแนวทางที่สวยครับเพิ่นก็อธิษฐานขอแล้วครับ
ไปล่าวก่อนไปห้าน้อยก่อน
พี่น้องอาจจะไป เพื่อนบ้านก็ได้เด้อครับเมื่อนี้
จ้างดิ ป้อนไปนะ
สองแปดสามครับสองแปดสาม
สาม เจ้าอัน อันฟ้อนอยู่อำเภอว่าหันฟ้อนบุญบั้งไฟก็บ่ได้ไปฟ้อนน้ำเพิ่น
เดี๋ยวต่อไปเฮากับเที่ยวแนวทางแนวทางของพ่อจ่ำครับเพิ่นฝันแล้วครับเพิ่นได้ปูมาบอกเพิ่นแล้ว
มาอยู่อ่ะ
ตอนนี้เอาสองแปดสามไปก่อนครับ
บ่ บ่มาปูไปแล้ว จะเกี่ยวหมากบ่
ปูหรือยาเนาะตอนนี้เนาะ
บ่บ่มาเพิ่นไปแล้ว
ไปแล้วมันบ่
งาน
โอ้
นั่งซื้อ
เพิ่นไปแล้วมันบ่
ตะปูตะปูมา งาบ่มางาเพิ่นมาอยู่พุ่นแล้ว
โอ้มีแต่ มีแต่ปูมา มีแต่ปูมาครับ ปูเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
สองแปดสาม เอาอัน
ครับบัดนี้มีตัวเลขแนวทางจากพ่อจ่ำ
ให้เขียนให้บ่
ให้เขียนแล้วพ่อจ่ำเอาเขียนใส่หนีรถครับ
พ่อจำบ่ต้องบอกก็ได้
บ่
เขียนใส่หนีรถครับ
เขียน
อันแล้วว่าคือจังบ่อยากให้บอกคนนี่ล่ะ
ครับ
ในความฝันน่ะ
บ่ได้บอกดอก
อืม
เออ
เขียน
อืมให้เขียนเอา
พ่อจ่ำบ่บอกดอกพ่อจ่ำเขียน
อืม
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 เขียนแนวทางพ่อจ่ำเราเขียนแนวทาง
อืม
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 ตัวนี้ล่ะแล้วว่า
โอ้ยน้อยๆแข็งๆ
เออแล้วบ่อยากให้บอกคนจังไดบุกกับบ่รู้จัก
ฟังได้ก็บ่เจ้า
เราบ่ได้บอกดอกเราบ่ได้เปิดปากแต่เราเขียน
ยามาวางไหนก็ถามแม่ปือเด้อ ถามแม่ปือยามาวางไหน
เอาหมุนหมุนให้นั่น พ่อจ่ำโทษครับเออหมุนหมุนให้นะครับ
สั้นลูกหลานก็บ่ได้
เออจับไปก็ได้ครับโอ้ขอบคุณหลายๆ
ได้ท่านแล้วกัน
เรียกอยู่น้ำปูว่าซั่นว่ายามามื้อเช้า
ก็ได้จิต
อืม บอกแต่พวกแอดมิน
บ่ได้บอกแต่เขียนให้ซื่อ
อืม
ครับเดี๋ยว ห้าแปดสี่กับหกสี่ครับ ห้าแปดสี่กับหกสี่พี่น้องเขียนตามก็ได้ครับ
ๆเขียนไว้เด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดสิตัดให้คือกันละครับแต่ว่าแต่พองามเหรอครับว่าต้องตัดก็ได้พี่น้องไปตัดเอา ห้าแปดสี่
โอ้ย
กับหกสี่ครับ
เอายาไม่อยากสูบยาก่อนไม่เอายาต้อง
อ่านนั่นปูมาแล้วครับปูมาสูบยาแล้วครับบ้านนี้
ต้องไม่อยาก
มาค่ะมาค่ะเนี่ย
โอ้ยยังตัวเดียวพอดีมัน
เออเออว่าเป็นหยังนะ
อืม โอ้ยปูมาแล้วมาหาลูกหาหลานแล้วขอสมุดได้ไหมอ้อย
เอายายามายามา
เดี๋ยวเอา
โอ้ย
ตัวสุดท้ายพอดี แสดงมาตัวนี้เนาะ
อืม
ครับได้แล้วได้แล้วครับปูมาบอกแล้ว ปูมาเขียนให้ครับปูไม่ได้บอกหรอกเราเขียนให้ครับ
ลูกหลานมาปูบุญบั้งไฟ
อืมบุญบังไฟปูบ่
บุญบั้งไฟปู
ปูกัน มาให้โชคให้ทรัพย์
ยากับมาว่าเลขอยู่น้ำปู
อืม
เลขอยู่น้ำพระจาม
มันก็จังไดเนาะ เมื่อว่าบ่ให้บอกก็เลยบ่บอก
อืม
ครับมิตรเขียนให้เนาะ ปูเราเขียนให้แล้วครับ ห้าแปดสี่กับหกสี่ครับ
เรามาที่ว่าหยาบๆมาจังให้สูบยา
ไปไหว้ปู
ครับ
ให้สูบยาให้ว่าซั่น
อืม
ปูกันเห็น
อืม
อืม
ห้อยพญานาคอยู่ดอนปู
เมื่อนี้บ่
แมน
โอ้
เลขทูป
คือคือมันขึ้นบ้านนี่ไปเรียนน้ำกับเราอยู่เบิดขึ้นขึ้นบ้านฝันขึ้นฝัน
ห้อยเพิ่นใหญ่คือหยังอยู่หันอยู่ไสไทยไปบ่
ปาดเพิ่นว่าห้อยพญานาคมาดอนปู่ตาวสัน
ที่ดอนปู
พ่อจ่ำไปเล่นน้ำน้ำเพลินอยู่ยามขึ้น
ไปเรียนน้ำน้ำกันแม่น้ำไหลพระ
ใหญ่แต่ดิ
บักไงพาดพาดพาดมาเพิ่นพาลงเรียนน้ำขึ้นบ้านฝัน
โอ้ยขนหัวลุก
พ่อจ่ำก็ไปเล่นน้ำน้ำกันเมื่อคืนวสันละว่า
เรียนน้ำกัน
อืม
ไปกับปูสันเมื่อขึ้นครับ
สามแปด
อ่าสองแปดสาม
ตัวเลขแนวทางกะ
โอ้ยอยู่พุ่นบ่
สามบ่แมน
ส
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
ทูบบ่
ทูบอยู่อันดอน
ทูบดอนปู่ตา
ปู่ตา เอาเขียนลงนะ
แต่ว่าห้อยปูน่ะห้อยใหญ่เด้
ก็ยังยังอยู่ดิเหรอเดี๋ยวนี้เพราะว่าเอาเสียบข้าวไว้อยู่
ห้อยกันยังอยู่บ่
ย่างบ่
ห้อยห้อยปูยังบ่
ย่าง
สูบเอาซ้ำนี่ก็พอเนาะ
ครับ
คนบ่
จ้าจ้า
ย่างขึ้นน้ำ
สูบยา
ทูบดอนปูตัวใดก่อน
สามเจ็ดห้าบ่
สามเจ็ดห้าแล้วมันแตกความเด้
โอ้แตกพร้อม
สามเจ็ดห้าเลขดอนปู
เจ็ดห้า
ทูบดอนปู
ทูบแตก
คนไทยบ้านกำลังลงไปเบิ่งหลายอยู่
อืม
ห้อยเพิ่น
เดี๋ยวนี้กัน
ยังอยู่หันล่ะบ่มีไผ
ยังยังอยู่
แม่นบ่มีเขาใดเฮ็ด
อยู่อยู่หม่องใด
อยู่หมองทางเขาหั่นล่ะ
อืม
อยู่หมองปูยืนอยู่หัน
โอ้หม่องนานั้นที่ว่าเพิ่นเคย
แม่น
เที่ยวอยู่
เนี่ยแม่นว่าทางเขาเขาเนี่ยมันสิอันนั้น
ครับเพิ่นจุดทูบสองหม่องครับ จุดที่ดอนปู่ตาได้สามเจ็ดห้าครับ
ที่เป็นเล่าๆจักน้อยหม่องนั้น
จุดโยนี่ได้สองแปด
เป็นเล่าๆมันบ่
สองแปดสาม
สามครับ
สองแปดสาม
แต่เลขปูครับ เลขปูให้ ห้าแปดสี่กับหกสี่ครับน้อยๆแข็งๆครับ สามตัวเม็ดเดียว
เพราะว่าเลขคำนวณบ่ได้เฮ็ดงวด
สองตัวเม็ดเดียวงวดนี้บ่มีเลขคำนวณพอจำแล้วว่ามีแต่เลขปู
ตั้งบ่เฮ็ด คือคือว่าคือว่าสิบ่ได้อั่นออก YouTube เพราะว่าปู่บ่เห็นบอกก็เลยบ่เฮ็ดจังซี่นะ
อืม
ก็เลยอั่น
ไปเบิ่งเอาเด้อให้เบิ่งซื้อมันสิบ่เห็นคัก เห็นห้อยบ่
ครับ ปูบ่ให้พ่อจ่ำบอก แต่พ่อจ่ำกับ
เห็นห้อย
เพิ่นเลยมาเขียนให้ครับ
เห็น
นั่นน่ะไปเบิ่งเอา
นี่
มาเขียนให้พี่น้อง
อืม
คนลังไปเบิ่งหลายอยู่
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
โอ้
หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกก็ได้ว่าสั่น ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ ที่เขามาให้กำลังใจครับมือเหนียวมีสามร้อยกว่าท่านครับ
แตก
แตก
เอาก็มีเลขนั่น
ใช่
นี่เด้
เออแม่นแม่นนี่เลย
หนึ่งเจ็ดบัน
จักแล้วเบิ่งเอา
แม่นครับ แม่นเนี่ย
เอาเบิ่งเอา
นี่เจ็ด
ตอนนี้พิธีก็เสร็จแล้วนะพ่อจำบัน
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอา
หนึ่งเจ็ดโอ้
หนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ
เลข
เอาพิธีก็เสร็จแล้วครับ
โอ้
พี่น้องครับ
เอาอันแม่แม่นวลบ่ทันได้เห็นนั่นนี่พี่แม่นวลเห็นอยู่ทั้งใต้
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
โอ้
พี่เพี่ยจะได้เนาะ
ครับครับ
ปูแล้วสิปกติแล้วสิสูบสาม
ห้องกันนะ นี่เห็นว่าเออ
อืมอืมแม่นแม่น
พ่อแล้วขึ้นมาใหม่
คือกัน
สองแปดสามครับ
แต่ว่าเจ็ดมากอะ
หายแล้วพ่อพ่อ
เจ็ดกับ
ใช้สี่เบิ้งนะครับ
โอ้ผมเห็นเลขเจ็ดชัดชัด
นี่เจ็ดตัวนี้เจ็ด
อืม
เยอะอยู่ข้างเทิงน่ะนะ
นี่วะ
โอ้ตัวนั้น
ครับ
นี่วะ
ครับนั่นแหละ
เออแมนเจ็ด
นี่
อืม
ตัว
ห้า
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งนำ
อยู่นี่ก็เจ็ด
แต่ว่า อยู่ข้างหน้าเจ็ดเนี่ยมันต่ำๆเนี่ยมันจะเป็นเลขหนึ่งเนี่ย
อืม แต่ว่าเจ็ดชัดเนาะเจ็ดเจ็ดก็ชัด
นี่ เจ็ดชัดเลยครับ
แต่เขาเบิ่งอย่างหนึ่งคือหกวะ
อ่าคือหกแต่ว่าเอ็นทัดไปหันเป็นหาครับหัด
อ่า
โอ
หา
้
หาตัวใหญ่ยืนครับ
โอ้
หาตัวนี้
แต่ว่าเจ็ดนี่ชัดก็มู
อืมเจ็ดชัดเจ็ดเจ็ดนี่ชัดเลยครับ
ครับ
อย่าลืม
ที่เป็นเจ็ดหาบ่เนาะเอา
อย่าลืมห้าห้าหกแปด
เอาหาหกแปดว่าสัน ครับอ๋อมีหลายผู้หลายคนเห็นแตกต่างกันไปเนาะครับ